สวัสดีครับ เอาสวัสดีเพื่อนดิ
สวัสดีครับ
ครับ พบกับเราครับช่อง The One สลังแก๊งครับ วันนี้เรามาทานอาหารกันนะครับ วันนี้ครับ ตอนนี้กำลังรออาหารอยู่นะครับ
ตู้
วันนี้บอสไปเที่ยวไหนมา
ไปเที่ยวโรบินสัน
บอกเพื่อนๆหน่อยว่าไปเที่ยวโรบินสันมา ครับ
ยัง
เที่ยวโรบินสันได้อะไรมั่งไปเที่ยว
ได้ไป ได้ของเล่นทหารนะครับ
ได้ของเล่นทหารมาเดี๋ยวเราค่อยไปดูแต่ตอนนี้เราแวะกินข้าวก่อน
ครับ
ครับเดี๋ยวของเล่นทหารแล้วเราไปดูที่บ้าน
พ่อครับ
โอเคป่ะ
หาพ่อที่ดูปลาน่ะ
ใช่ใช่ใช่
พ่อดูหันหน้าไป
โอเค
พ่อหันหน้า
ตอนนี้เรารอ
พ่อจะหันหน้าปะนะ
ข้าวอยู่
พ่อดู พ่อดูหันหน้าไป ข้างหลัง
ไหน
เนี่ยปลา
อ๋อ เห็นแล้ว
พ่อมองเพื่อนๆดิ
ครับเห็นแล้วเพื่อนๆบอสเห็นเพื่อนๆก็เห็นปลาด้วยเยอะแยะตอนนี้ก็รอกับข้าวอยู่นะครับ
แล้วก็
ตอนนี้กินน้ำรอไปก่อนนะครับ
แม่ชนแก้วพ่อชนแก้ว
ชนสองคนแป้ง ครับตอนนี้ ระหว่างที่เรารออาหารนะครับ เราก็ นั่ง เล่นชมวิวดูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวเราจะมา ดูอีกรอบหนึ่งครับ แค่นี้ก็ไปแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย
บายบาย